อยู่กรุงเทพเกิดอยากจะกินตำหลวงพระบาง ส้มตำแบบหลวงพระบางต่างจากของบ้านเราก็ตรงนี้ล่ะค่ะ คือการหั่นมะละกอ หลวงพระบาง มันก็ต้องสไลด์มะละกอเป็นเส้นบางๆแบบนี้ล่ะค่ะ ก่อนจะนำไปตำต้องเอามาแช่น้ำแข็งเอาไว้ให้เส้นกรอบ
Okay.
จะทำแบบตำไทยปูเครื่องปรุงต่างๆมีตามนี้ ตำหลวงพระบางเกิดมายังไม่เคยกินและยังไม่เคยไปซื้อกินที่ไหนเลย เห็นมะละกอเมื่อวานยังเหลืออยู่อีกครึ่งลูก นึกขึ้นมาว่าเรามาตำแบบตำหลวงพระบางกินจะดีกว่า ใส่พริกกับกระเทียมลงไปโขลก โขลกพอหยาบๆก็พอค่ะ เรากินไม่เผ็ดมากพริกสัก 4-5 เม็ด จากนั้นก็ใส่กุ้งแห้ง ตำไทยก็ต้องมีกุ้งแห้งนะคะ เราไม่ได้ใส่ปลาร้าวันนี้ขอใส่เป็นกะปิแทน ก็เพิ่งจะเคยกินเนี่ยแหละค่ะ ใส่กะปิลองดูสูตรนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปลาร้าใช้กะปิแทนปลาร้า อาศัยเอากลิ่นใส่ไปนิดหน่อยก็พอ แค่อาศัยให้มีกลิ่นหอมๆของกะปิ จากนั้นก็ใส่ถั่วลิสง เอาลงไปตำเราแบ่งไว้นิดนึงนะคะ เอาไว้โรยหน้า ตำพอหยาบๆ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ใส่แค่นี้ไปก่อนค่ะ ตำให้น้ำตาลปี๊บแตก ปรุงรสด้วยมะนาว จะค่อยๆบีบมะนาวลงไป เดี๋ยวเราใส่ไปสักครึ่งลูกก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยๆชิมรสดู มะเขือเทศวันนี้เราใช้มะเขือเทศแบบนี้นะคะ ผสมกับมะเขือเทศแบบอย่างนี้ มี2แบบ ตามด้วยมะเขือเปราะ ใครจะใช้เป็นถั่วฝักยาวก็ได้ แต่วันนี้เราไม่มี เลยใส่เป็นมะเขือเปราะแทน มะเขือสีม่วงก็หั่นลงไปด้วย ผักนี้ก็ตามใจชอบเลยจ้ะ โขลกเบาๆ พอบุบให้มะเขือเทศที่เป็นเม็ดกลมๆเล็กๆแตก จะได้น้ำในมะเขือเทศแตกออกมา ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกเข้มข้นใส่ลงไปอีกสักทัพพีหนึ่ง น้ำปลาอีกสักหน่อย อย่าเพิ่งใส่เยอะค่ะ เพราะว่ามีกุ้ง แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ปู เดี๋ยวมันจะเค็ม ค่อยๆชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นแบบไหน ตำให้ส่วนผสมเข้ากันและให้น้ำตาลละลาย แกะปูลงไป ดูปูดิฉันสิคะ ตัวกระจิ้วหนึ่ง แม่ค้าที่ขายบอกเอาตัวใหญ่มา แม่ค้าส้มตำเขาไม่เอาก็หยวนๆ ใส่ไปก็ไม่ค่อยได้กินหรอกอาศัยแค่กลิ่นนะคะ ตำปูโขลกผสมลงไป เพิ่มมะนาวอีกสักหน่อยหนึ่ง เพราะเมื่อกี้ใส่ไปแค่ครึ่งลูกคงยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ น้ำตาลตรงนี้เป็นก้อนก็ทุบๆให้มันแตกละเอียดหน่อย จะได้ละลายง่ายๆ เหยาะน้ำตาลเพิ่มไปอีกสักหน่อยนึง เนี่ยค่ะ ส่วนผสมเครื่องส้มตำ เดี๋ยวน้ำมันจะค่อยๆออกมานะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายหน่อยน้ำมันก็จะออกมา เดี๋ยวชิมนิดนึง เนี่ยค่ะน้ำออกมานิดนึงละ สีน่ากินเชียว โอเค อร่อย อ่อนเค็มไปนิดนึง เดี๋ยวค่อยๆเติมไป ปูก็เค็มอยู่แล้ว ใส่เส้นมะละกอลงไป เส้นมะละกอเราแช่น้ำแข็งเอาไว้มันจะกรอบนะคะ เกิดมาก็ยังไม่เคยกินเส้นมะละกอแบบนี้เลย กินแต่เส้นสับๆแบบบ้านเรา ของหลวงพระบางเขาสัญลักษณ์เขามะละกอเขาก็จะหั่นเป็นสไลด์สไลด์แบบนี้ค่ะ ก็ค่อยๆคลุกลงไป ตำแบบลาวขาดไม่ได้เลยก็คือตัวน้ำปลาร้า แต่ของเราบ้านเราไม่ได้กินปลาร้าก็เลยเปลี่ยนมาเป็นใส่กะปิแทน มันก็ได้รสชาติไปอีกแบบหนึ่ง เมื่อกี้ชิมดูก็อร่อยนะ แทนปลาร้าได้เลย ยังไม่เคยกินแบบใส่กะปิเนี่ยค่ะ คลุกๆ ดูหน้าตาน่ากินไหมล่ะ เมื่อกี้แอบชิมดูแล้ว เดี๋ยวขอชิมดูอีกหน่อย ใส่เส้นแล้วรสชาติเป็นยังไง รู้สึกว่ายังขาดเค็ม ขอเค็มอีกนิดนึง แล้วก็น้ำตาลอีกสักหน่อยนึงก็น่าจะโอเคแล้ว ประมาณแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วค่ะ พอขาดอีกนิดนึง พอดีใส่มะละกอไปมันจะจืดไปนิดนึง ละลายน้ำตาล โอเคค่ะ เดี๋ยวขอคลุกเคล้าผสมกันให้ทั่ว หน้าตาน่ากินมากเลย น้ำลายไหล เดี๋ยวขอชิมอีกนิดนึง โอ้ โอเคเลย โอ้ อร่อยนะคะ ส้มตำแบบสูตรใหม่เนี่ย ใส่กะปิแทนปลาร้า โอ้ รสชาติเยี่ยมเลยค่ะ ลองไปตำดูนะ ใส่กะปิลงไปนิดนึงเนี่ย เพิ่งค้นพบเลยแหละว่ามันอร่อย อร่อยจริงๆ ตำกินเองได้รสชาติที่ถูกใจ รู้งี้ตำกินเองไปซะตั้งนานแล้ว ไม่ต้องไปซื้อเขากิน รสชาติก็ถูกใจเรา มะละกอก็กระหน่ำใส่ได้เยอะเลย ไปซื้อเขาเส้นนิดเดียว โอ้ กินไม่กี่คำก็หมด โอ้ อร่อยจริงๆ ค่ะ โรยถั่วที่เหลือลงไปตกแต่งหน้า กิน นี่เราตำแบบตำไทยปู โอ้ย มันยั่วน้ำลาย ไปกินกันดีกว่าค่ะ ตำไทยปูหลวงพระบางของครัวบ้านดวงอร่อย